คนอย่าเลียนแบบคลิปนี้นะ เพราะว่า หนูไม่อยากให้ทุกคน เลื่อนผ่านคลิปหนูเพราะว่า คลิปหนูมันใจน้อยเกินไปใช่ไหม ทุกคนไม่ชอบหนูใช่ไหม ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์มาเลยก็ได้ หนูยอมนะ แต่ทุกคนอะ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกครั้งที่หนูถ่ายอะหนูถ่ายตรงไหน หนูถ่ายตรงกล้อง รู้ไหมหนูถ่ายตรงกล้องถ่ายรูป หนูกดที่วิดีโอถึงหนูจะถ่ายได้ แล้วทุกคนรู้ไหม ทุกคนช่วยกดหัวใจคนที่น้อยๆหน่อยนะ เพราะว่า ทุกคนบางคนก็ใจน้อยๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เขาก็ไม่ชอบกดกันโดยเฉพาะคนรวยใช่ไหมคนรวยก็จะชอบแต่คลิปดีๆใช่ไหม ก็ใช่สิหนูเป็นคนไม่รวยอ่ะหนูต้องอยู่ในค่ายไม่มีตังไปซื้อบ้าน ทุกคนอ่ะ ไม่เพียงแต่จะกดใจให้ แต่คนที่มีใจเยอะๆแต่ไม่ดูใจที่น้อยๆด้วยซ้ำอ่ะบางครั้งเจอใจน้อยๆก็เลื่อนผ่านไปอ่ะ เรารู้ไหมว่าจิตใจคนที่ ใจน้อยๆอ่ะ มันรู้สึกยังไง หนูก็ยังรู้สึกอย่างนั้นเหมือนเขาไม่มีคนกดใจให้หนูผู้ติดตามหนูก็แค่8 คนอ่ะแล้วจะทำให้หนูมีความสุขได้ไงอ่ะหนูก็อยากมีตังไปซื้อบ้านใหม่ๆอ่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าหนูอยากได้สัตว์อะไรหนูอยากได้กระต่ายแต่หนูไม่มี เงินซื้อ แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะ ทุกคนจะเลือกแต่หน้าสวยๆคนสวยๆหุ่นดีๆคนหุ่นไม่ดีคนหน้าตาไม่สวยยัง ไม่กดให้อ่ะที่คนสวยๆหุ่นสวยๆยังกดเลยทำไมคนไม่สวยหุ่นไม่สวย ถึงไม่กดให้อ่ะทั้งที่เขาก็มีจิตใจอ่ะ ถ้าเกิดทุกคนทำแบบนี้หนูจะ ไม่รักทุกคนแล้วนะ หนูถ่าย TikTok หนูก็รักทุกคนแหละแต่ ถ้าหนูมาถ่าย YouTube ทุกคนก็ไม่ชอบใช่ไหมหนู เนี่ย หนูก็ต้องมาถ่ายในกล้องเพื่อให้มันยาวแต่ก็ต้องมีบางคลิปที่ต้องตัดออกไปเพราะห้ามเกิน60 วินาทีอ่ะเห็นไหม คนที่ทุกคนติดตามเพราะคลิปเขายาวอ่ะ เขาไปถ่ายใน TikTok แล้วเขาก็ก๊อปปี้ของเขามาแล้วมาถ่ายใน YouTube อ่ะ คนก็เลยกดใจให้เยอะๆใช่ไหม หนูก็อยากได้ใจเยอะๆเหมือนกันน่ะ ถ้าทุกคนไม่กดใจให้หนู หนูจะไม่ถ่ายคลิปอีกแล้วนะ ร้องไห้อะผู้ติดตามหนูแค่8คนเองอะ แต่รู้ไหมหนูตั้งใจถ่ายคลิป เพื่อทำให้ผู้ติดตามหนูเยอะ แต่ไม่มีใครติดตามหนูอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่ พี่ถึงทำกับหนูแบบนี้อ่ะทั้งที่ หนูก็ตั้งใจถ่ายอ่ะทำไมอ่ะ หนูไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอ แล้วที่เขาไม่มีสัตว์เลี้ยง ทุกคนก็ยังไปกดใจอ่ะ แต่ทุกคนรู้เหรอ แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเขาก็มีจิตใจอ่ะ ห้ามเลื่อนผ่านนะ บ๊ายบาย